โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Apocalyptic Rise of Hero กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็สำหรับในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นโหมด GYM หรือว่า All Day กันนะครับทุกคนสำหรับวิธีการเล่นโหมด GYM หรือว่า All Day ของเราเนี่ยครับทุกคนเป็นการที่เราเนี่ยจะแข่งนะครับผมเพื่อแย่งชิงอันดับดีๆกันนะครับผม คือวิธีการเล่นเนี่ยของโหมดนี้เนี่ยคือสมมุติว่าเราอยู่อันดับที่ 50 นะครับผมและเราเนี่ยจะไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นที่อยู่อันดับที่ 30 นะครับทุกคนคือถ้าเราเนี่ยชนะผู้เล่นที่อยู่อันดับที่ 30 ได้เราก็จะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 30 แทนนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะครับทุกคนหรือว่าเรียกสั้นๆก็คือ การเล่นไต่อันดับก็ได้นะครับทุกคน เรียกง่ายๆนะครับทุกคนโอเคครับก็ วันนี้นะผมเราก็จะมาไต่อันดับกันนะครับทุกคนแต่อันดับของเรานี่อยู่ไกลมากโอ้โหลิบลับเลยนะครับทุกคนตอนนี้อันดับของเราอยู่ที่ 2,000 นะครับผม534นะครับผมทุกคนซึ่งมีจำนวนตาอยู่ที่ 10 ตานะครับทุกคน10 เกมที่เราจะเล่นในวันนี้เนี่ยเราต้องชนะเรื่อยๆนะครับทุกคนนะโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่จาก 2,534 นะครับผมไปเราไปเล่นกันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกับคนนี้ดีกว่า เฮ้ยคนนี้เขามีตัวโอเคอยู่นะ โอเคปะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยมั้งทุกคนที่เราเนี่ยจะมาเล่นแบบ ต่อสู้นะครับผมเล่นในโหมดต่อสู้ให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ก็ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับทุกคนก็โอเคอยู่นะครับ ไปครับเราก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 2,299 แล้วนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราเจอกับคนนี้เลยดีกว่า พลังต่อสู้เขาอยู่ที่ 30,000 นะครับผม 30,000 กว่าๆเลยคนนี้นี่น่าจะไม่ธรรมดานะครับทุกคน โอเคก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคน เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 2,088 แล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปเลยอันดับที่ 1,872 นะครับทุกคน มา โอเคครับ ได้อยู่นะครับทุกคน โอเค เราก็ได้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 1,000 กว่าแล้วนะครับทุกคน ไปต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกกันนะครับโอ้ย โอเคครับทุกคนเราเริ่มเจอคนเก่งๆแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันซิว่าเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับผมสำหรับอันดับ 64 คนนี้นะครับทุกคนถือว่าไม่ธรรมดานะครับทุกคนพลังโจมตีนี่คือรวมกันนี่ก็ 600,000 กว่าแล้วนะทุกคน มาครับ แล้วเจอแบบนี้ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนมาดูกันสิว่า ถือว่าคนนี้สุดยอดจริงๆครับผมสู้ยากมากครับคนนี้ สู้ยากมากครับคนนี้ โห โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงแบบ จะเรียกว่าทางตันดีเปล่าอ่ะทุกคนเราเรียกว่าแบบทางตันเลยดีกว่านะครับ โห อันนี้ 10,000 กว่าเลยนะทุกคนไม่ธรรมดานะคนนี้ ก็ 10,000 กว่านะครับทุกคนเดี๋ยวลองสู้กับคนใดคนหนึ่งดีกว่านะทุกคนเอาเป็นคนไหนดีเอาเป็นคนนี้ก็แล้วกันทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเราจะสู้เขาได้ไหม สำหรับอันดับที่52นะครับทุกคนถ้าไม่ได้นี่คือเราหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราเริ่มจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้แล้วทุกคน โอ้โหพลังโจมตีเราเบามากอะ โอ้ ตัวละครนี่แบบ ไม่ไหวนะทุกคน ไม่น่าไหว อันเดี๋ยวเรากดข้ามไปเลยดีกว่าไม่น่าไหวไม่น่าไหวจริงๆครับไม่ไหวจริงๆไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆทุกคนเรามาได้ไกลสุดคืออันดับที่64นะครับทุกคนซึ่งเป็น อันดับที่ติด top นะครับทุกคนติด top 100แล้วนะครับทุกคนโอเคครับก็ สำหรับในคลิปนี้นะผมเราก็ได้ติด top 100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอันดับของเราอยู่ที่64นะครับทุกคนซึ่งเราเล่นไปเป็นจำนวนเนี่ยทั้งหมดน่าจะประมาณ20ตานะทุกคน ถ้าผม นับนะทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้นับนะครับทุกคนก็น่าจะประมาณ20ตาแหละทุกคนที่เราเล่นไปนะครับทุกคนนะ สำหรับโหมด GYM หรือว่า All Day นะครับผมก็มีวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครเนี่ยที่อยากจะเล่นโหมด All Day เนี่ยก็เข้ามาเล่นกันได้นะผมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคนนะก็สนุกดีนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับทุกคนก็สนุกมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ ถ้าใครเนี่ยเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยสนุกหรือว่ามีประโยชน์นะครับผม ก็ผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมสำหรับในวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย